ลูก ไป ไปครับ ไปแล้ว เออ นะ นะ ไปดู ลืมทางเหรอ ได้ต่อโดนเนี่ย สวัสดีครับผม สวัสดียามมื้อเช้าครับผม พบพ้อกับผมบ่าวน้อยนกเขาใหญ่เมืองหนองคายครับ มื้อนี้ก็ได้ออกมาต่อนกครับผม พี่น้อง ขึ้นไว้เรียบร้อยครับ ปลายเตาครับผม ใส่ไว้นี่ครับ เป็นป่าครับผม เป็นไม้ ป่ามันเก่าครับผมพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม มาก็บ่ได้ยินเสียงหรอกครับผม เลยลองใส่เบิ่งครับว่ามันสิมีนกป่าเข้ามาสู่บ่ครับผมพี่น้อง อ่ะ ตามลุ้นนำกันครับผมว่าสิเป็นจั่งใดครับ นี่ครับเป็นไม้ป่ามันครับผม เป็นลานมันนะครับผม อ่ะ ติดตามรับชมครับผมว่าสิเป็นจั่งใดครับ เอาพี่น้อง ติดตะไลมาแล้วครับผมพี่น้อง จับต้นนั้นแล้วครับผม มีนกป่าอยู่ครับผมพี่น้อง ว่ามันสิบ่มีนกป่าครับผม เจ้าบุญทิ้งดึงแล้วครับผมพี่น้อง เอาครับ ตามลุ้นเบิ่งนำกันครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับผม ปลาครับอยู่ต้นนี้ตีตะไลมาเลยครับผม ตึ๊บ ปื๊ดครับต้นนี้ครับผม ลุ้นเบิ่งครับว่าสิเข้ารวมต้นบ่ครับผมพี่น้อง นานๆจะได้ออกมาเฮ็ดคลิปครับผม เอาครับพี่น้อง ต่อครับ ตอนนี้เขารวมต้นแล้วครับผมพี่น้อง ปิดจากต้นใหญ่นี่ครับ ลงมาจับต้นนี้ครับ ตอนนี้เขารวมต้นแล้วครับผม นกป่าเสียงกลางๆครับผมพี่น้อง เสียงกลางครับนกป่า มันไกลครับพี่น้อง ถ่ายบ่เห็นครับ เอาเป็นว่าเขารวมต้นแล้วครับผมช่วงนี้ครับ ติดตามเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ เอาครับพี่น้อง ต่อได้สักพักแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ย ผมว่าอยู่นกป่าเขารวมเป็นหยัง โดดเข้าไปคือบ่ติดจักเทื่อว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย ลืมง้างพะเนียดพี่น้องเอ้ย นั่งถ่าไปเถอะครับ ผมก็เลยตัดสินใจย่างไปครับ ไปเบิ่งว่ามันเป็นหยังครับ แล้วต้นกระเดานั้นมันก็ล้มนำครับผม พัดไปพัดมา แต่ผมคิดว่าผมลืมง้างพะเนียดครับพี่น้อง เพราะว่ามันลมส่ำใดมันก็บ่น่าลั่นได้นะครับผม ผมว่าผมลืมง้างพะเนียดครับ นกป่ามันโดดเข้าไปหม่องผมต่อแล้วครับพี่น้อง แล้วมันก็บินออกไปครับ มันโดดเข้าไปเหยียบค้อนแล้ว เหมือนมันเหยียบค้อนแล้วมันก็บินออกไปครับ บินมาจับต้นนี้ครับพี่น้อง แล้วนกต่อก็เงียบครับ ขันขันแน่บ่ขันแน่ครับพี่น้อง โอ้ นั่งถ่าจนว่าครับที่ไหนได้ลืมง้างเพนียดครับพี่น้อง 100% ก็เลยตัดสินใจย้ายไปใส่ต้นนี้ครับ ต้นตายครับผม นี่ครับต้นแห้งๆครับต้นบ่มีใบครับข้างๆกันนะครับ ครับ อันนี้ขึ้นง้างมาแล้วครับผมอันนี้ เบิ่งว่ามันสิเข้าร่วมบ่ครับเพราะว่ามันมาจับตัวนี้ดูอยู่ครับพี่น้อง เอาลุ้นเบิ่งอีกจัก คราวหนึ่งครับพี่น้องโอ้ ตายเลยครับพี่น้องเอ้ยเสียดายเลยครับสากนกป่าเข้าร่วมต้นให้แล้วครับ พลาดพลาดพลาดเลยครับพี่น้อง เอา ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วครับผม ก่อนสิยกขึ้นต้นไม้ก็ เช็คเบิ่งให้ดีก่อนครับผม เอาลุ้นเบิ่งครับว่าสิ มีนกป่าเข้าร่วมบ่ครับเพราะว่าผมย่างไปก็มีนกป่าอยู่หลายตัวครับพี่น้องลงหากินอยู่ข้างล่างครับ เอาลุ้นเบิ่งครับผม